มาครับวัยรุ่นสาวกเชฟ
โอ้โห
เป็นยังไงเป็นยังไง
เป็นยังไงก็ดีดีครับ
ขาวจั๊วนะครับขาวโบ๊ะนะฮะ4ประตู
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
นะครับเอาใจทรงซ้อทรงเสี่ย
ใช่แล้ว
ออกไปขี่นี่ เท่ smart นะครับนะยิงพยองได้เลย
ดูดีมาก
เชิดหน้าชูตางี้เดินไป
เออใจเย็นใจเย็น <laughs> ใจเย็น
เอาเลย <laughs> เอาจริงๆนะฮะคนมีสี่ประตูขี่รถเนี่ยปั๊บปุ๊บปั๊บดึงหน้าเอ้ยมีตังเปล่าหรอกผ่อนเหมือนกัน
อื ม
<laughs> ใช่ไหม
ค่ะ
อยากมี นะก็ต้องกล้าเป็นหนี้
ใช่ค่ะ
ไม่มีหนี้ก็ไม่มีอะไรเลย
ใช่แล้ว
ถ้าเป็นหนี้ ได้ขี่แน่นอน
ใช่
นะครับต้องมา
ได้คันขาวนี่แน่นอน
ใช่นะครับเพราะว่ารถนี่คืออันนี้เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่เปลี่ยนล้อ
อื
นะครับบางคนก็ชอบล้อเดิมนะครับก็เลยแยกเป็นคลิปไปเลยว่าอันนี้รถเดิมอันนี้รถแต่งนะครับให้ลูกค้าเลือกเอา
ม ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
จะได้ไม่ต้องโหลดนะครับ
ใช่แล้ว
ช่างเหนื่อยเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวถอดออกถอดเข้าเอาคนละคันไปเลยนะครับ
ค่ะ โอเค
อันไหนแต่งก็แต่งไปเลย
ใช่ไหม
อันนี้เดิมก็ เดิมๆไปเลย
ใช่แล้ว
เข้าด่านสบายสบายครับนะไม่ถูกใจพ่อครับแต่แบบนี้คือสบายใจืพ่อไม่ชอบ
ค่ะ อ ม
ไม่มีข้อหาให้เอา <laughs> นะฮะ
เข้าด่านสบายเลยใช่ไหม
สบายแต่ถ้ารถแต่งนี่ใส่ล้อออกแล้วเจอด่านปั๊บ
อื ม
โบกจะโบกโบก
สะบัดแคนโบกโบกโบก
จอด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 นะขอค่ากาแฟเราก็ให้เขาหน่อยเถอะนะฮะ
จ้า
นะเราเขาเรียกว่าถ้ากล้าสวยก็ต้องกล้ายอมรับ
ใช่แล้ว
ข้อดีก็มี
ข้อเสียก็มี
เพียบเลย <laughs> นะฮะรถโหลดนะผมบอกข้อเสียนะรถโหลดนะหนึ่งแข็งนะครับใส่ยางบางแข็งนะแต่สวย
ค่ะ อืม
อันนี้เดิมแต่ไม่ค่อย
ค่ะ
work เท่าไหร่แต่ขี่นิ่มแน่นอืน
อ ม ค่ะ
<laughs> มาสวัสดีครับจ่าเข้ม รถซิ่งครับผม
สวัสดีค่ะวกปาสายดันจ้า
มาพบกับเราสองคนวันนี้รถเข้าใหม่นะครับนะคันนี้4ประตูตัวเตี้ยไม่โหลดไม่แต่งไม่ทำอะไรเลย
ใช่แล้ว
มาแบบเพียวๆจากโรงงานนะครับอยากแต่งอยากอะไรบอกเจ๊ปาได้ไหม
ค่ะ ได้
ทำให้ได้ไหม
ได
โอ้โหทีมช่างเรานี่มีเยอะนะฮะแต่ว่าวันนี้เรามาอยู่กลางสระน้ำนะครับนะเมื่อกี้ไปเบี่ยงเบ็ดมาไม่ได้แล้วนะ
้ ใช่ค่ะ คือดีมาก วันนี้วิวดี
ดูดี วิวดีครับอากาศดี
รถก็สวย คนรีวิวก็หล่อ
<laughs> โอ้ยนะครับคนขายก็สวยครับอ้าว
เอ้ย อ้าว
ชมมันเองครับขิงเองแล้ว <laughs> เหลือมี2คนนะฮะ
ใช่แล้ว
ไม่มีใครสวยหล่อกับเราบ้าเหรอใช่ไหม
ใช่แล้ว
มาโอเคน้องปาจ๋าวันนี้เรามากับรถรุ่นอะไรครับผม
Chevrolet Colorado 2.5 LT ปี 18-19 ค่ะจ้า
โอ้โหจด18ปี18.19นะฮะรถข้ามไปนะกับราคาขายวันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ 485,000 บาทคะ
จัด่ไปครับเหมือนเดิมนะครับใครที่รู้ตัวว่าประวัติดีมีเครดิตนะครับมาหาเรา2คนออกรถเท่าไหร่
ใช่ค่ะ 0 บาท
0 บาทนะครับผมนะฮะแล้วก็คันนี้โปรอีกแล้วสุดพิเศษเลยนะครับจาก
ใช่ค่ะ
SC Motor
ค่ะ
เอา JFC ไม่ต้องผ่อนแพงนะครับ12เดือนแรกไปผ่อนเท่าไหร่ครับ
ค่ะ 4,900 บาทค่ะ
ผ่อน 4,900 1 ปี
ใช่แล้วค่ะ
เป็นโปรอะไรคันนี้
โปรช่วยค่ะ
ช่วยผ่อน
ใช่ค่ะ
เราช่วยผ่อน12 เดือนนะครับแล้วก็เอาดอกเบี้ยไปอีก12
เยอะมาก
เดือน
ใช่ค่ะ
มันก็เลยผ่อนถูกนะครับแล้วก็ปีหน้านู้น
ถูกมาก ใช่ค่ะ
66นะ
ค่ะ
ค่อยจ่ายราคาเต็มอยู่ที่
9,600 บาท
จะอันนี้คือเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะ
ใช่ค่ะ
หากใครมีดาวเพิ่มสัก 20,000 50,000 ก็เอามาดาว
ใช่ค่ะ
ค่างวดก็หายลงไปครับหมื่นละ200 บาท
ใช่ค่ะ
50,000 หาย 1,000 100,000 หาย
ค่ะ 2,000
นั่นครับจัดไป
โอ้โห
นะครับก็คนมีดาวอ่ะคนมีตังค์เนี่ยเอ้า
ใช่
ใครไม่มีก็ฟรีดาวแล้วแต่ประวัตินะครับอยู่ที่เราสะดวก
ใช่ ใช่
นะครับเขาบอกไปเอาป้ายแดงนึงเอาไหมป้ายแดงไม่มีแล้วจ้า
จ้า
<laughs> สวนปิดไป2 ปีแล้วนะครับมาดูรถเลยครับรถ
ไปต่อ ไปต่อ
สีขาวนะครับไฟหน้าก็จะเป็นตัวใหม่นะครับออนิวกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ
ว้าว
เอานี่แล้วก็คันนี้เป็นล้อเดิม
ค่ะ
น้องปลาจ๋านี่ก็แบบที่บอกไปแล้วนะครับว่า มันก็แบบนี้นะโรงงาน
ค่ะ
ไม่มีการลงการโหลดนะครับ
ค่ะ
ใช้งานได้สบายๆ
ค่ะ
นะถ้าอยากได้ล้อใหม่จัดได้ไหม
จัดได้
อ้าวมันจะเป็น T37
ฟรีค่ะ
RPF1
ฟรีค่ะ
RE30
ฟรีค่ะ
C8
ฟรีเช่นเดียวกันค่ะ
หรือใครต้องการเป็นล้อเดิม
ค่ะ
เดี๋ยวมีราคาพิเศษใส่ไข่น้ำเปล่า2 ขวดให้เลย
โอ้โห
โอ้โหพิเศษไหม
พิเศษใส่ไข่เลยค่ะจ่าไปดูด้านในกันค่ะ
เอากระจกก่อนมีไฟเลี้ยวนะครับ
มีไฟเลี้ยวจ้า
คันนี้กุญแจเป็นรีโมทครับ
ว้าว งอ
นี่ ไงล่ะไงล่ะ
<laughs> โอ้ยท่าสวยอ่ะ
เท่เท่
อ่ะขันต่อขันต่อ
บ้านไม่เคยมีนะนี่แหละ <laughs> ภายในครับ
จ้า
เลขไมล์ 15,000
โอ้
15,000 กิโลนะครับมันมาแบบนี้นะครับไม่ได้ทำอะไรกับมันนะครับ สตาร์ทเครื่องไหมอ่ะเหยียบคลัตช์นะ
เอ้ย
โอ้โหนี่นะครับมานะครับระบบประตูเป็นไฟฟ้าทั้งหมดมองข้างนะครับนะแล้วก็คันนี้เป็นหน้าจอนะฮะใครที่มีสมาร์ทโฟนนะครับนะก็เชื่อมบลูทูธได้ทั้งหมดเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฟังเพลงโทรศัพท์ได้หมดเลยแอร์แบ็ก2 ลูกเกียร์ธรรมดา6
ค่ะ
speed นะครับพวกตะเข็บนี่ก็สวยไหม
ค่ะ เม็ดอาร์คคมชัดเจนสวยงามมากค่ะ
แสดงว่าคันนี้เดิมๆนะ
ค่ะ
ไม่มีเกิดแบบชน10 วง 10 ล้อมามีไหม ไม่มี
ไม่มีนะคะ
นะครับนี่แล้วดูถุงเนี่ย
โอ้โหยังอยู
ไม่มีการแกะนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้งาน
่ ค่ะ
นะครับดูพวกประตูเลยเป็นยังไงน็อตประตู
ค่ะ น็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะนะคะ
ครับนี่ล่ะนี่
สติกเกอร์อยู่ครบนะคะ
นะครับคือเดิมโรงงานตัวอย่างนี้นะครับไฟหน้าตรงนี้เด้อเชฟผู้ใดหาออกไปแล้วโอ้ยไอ้ครับได้แต่กลางวัน
ค่ะ
กลางคืนครับบ่ได้ครับเปิดไฟตรงนี้เด้อนี่
โอ้ย
จัดไป
ค่ะ
นี่มาดูฝั่งนี้ครับด้านหลังครับเปิดอีกครับโอ้โห
เปิดอีกเปิดอีก
นี่ครับ นะครับตะเข็บประตูเดิมๆโรงงานนะครับจวดๆเลยนะครับเบาะผ้าเดิมๆ
ค่ะ ค่ะ
มา ฟังเสียงนี่เคาะเคาะมาดูท้ายดูท้ายนี่น้องปลา นะชี้เป็นอักหน่อยตรงไหน
ตรงนี้นะคะ
เป็นไงอยู่ไหม
อยู่ครบนะคะ
ฝั่งนี้ก็อยู่ครับ liner ตรงรุ่นนะครับนี่ก็คือมันมาอย่างนี้ครับใหม่ๆเลยนะครับแทบไม่มีรอยเลย
ค่ะ ใหม่ๆนะคะ
ดูฝั่งนี้หน่อยครับเปิดเลย
ฝั่งนี้นะคะ ภายใน ด้านข้างในเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เม็ดอาร์คคมชัดเจนนะคะ
จ้ะ
ไปดูด้านหน้าต่อค่ะ
ดูนี่ครับน้องปลาดูน็อตอะไรอยู่ไหม
น็อตอยู่นะคะ ไม่มีรอยแกะนะคะ
นะแล้วที่สำคัญนี่สำคัญที่สุดเลย
คือ
แผ่นเพจ
แผ่นเพจนะคะ
ตัวนี้ไม่อยู่ห้ามซื้อขายนะครับเดิมๆเลยนะครับมาเดี๋ยวดูห้องเครื่องยนต์คันนี้นะครับนะเครื่อง
ค่ะ
2.5 เดิมๆโรงงานนะครับลืมเปิดครับเมื่อกี้นะฮะ เจอปะ
ตรงไหนคะจ่า
นี่
ต้องให้จ่าคำอีกแล้ว
มันคำทุกวันน่ะมันชินแล้วของมันเคยเนาะนี่เป็นไงห้องเครื่องดูดิ
ค่ะ ห้องเครื่องตรงนี้นะคะเม็ดอาร์จะเห็นชัดเจนแล้วนะคะว่ามี 4.1 2 3 4 นะคะแล้วก็สติกเกอร์มกอยู่ครบนะคะ
ครับ จ้า
แล้วก็เป็นเบรก ABS ฝาครอบเครื่องทุกอย่างอยู่ครบเลย
โอ้โห นี่เป็นไงมีแกะไหม
ไม่มีรอยแกะค่ะ
นี่ไหม1 2 3 4นะฮะชัดเจน
ครบค่ะ
นะครับฝากระโปรงเม็ดอักอยู่ไหม
อยู่ครบค่ะ
โอ้โหนะเดิมโรงงานครับทุกอย่างเอางี้เขาเรียกว่าภาษารถนะเขาเรียกว่าน็อตไม่ขยับ
ค่ะ โอ้โห
นะครับไม่มีการแกะการเคลมการซ่อมใดๆเลยนะครับอยากได้คันนี้จัดเลยนะกับเชฟโรเล็ต
ค่ะ โคโลราโด 2.5 LT ปี 18-19 ค่ะ
นะวันนี้เปิดราคาขายเท่าไหร่ครับ
485,000 บาทค่ะ
ออกรถกี่บาทครับผม
0 บาท
นะครับวันนี้12ต้นแรกผ่อนเท่าไหร่จ๊ะ
4,900 บาทค่ะ
หลังจากนั้นค่อยจ่ายราคาเต็มอยู่ที่
9,600 บาทค่ะ
พร้อมบัตรน้ำมันอีก
1,000 บาท
จองกับจ่ากับน้องปาวันนี้นะครับค่าจัดให้ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้แม็กใหม่ให้ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกองเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้ติดฟิล์มให้ประดับยนต์ให้
ฟรีค่ะ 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 ฟรีค่ะ
ส่งรถให้
ฟรีค่ะ
ทำสัญญาถึงหน้าบ้านให้
ก็ฟรีค่ะ
รับประกันหลังการขาย
1 ปีเต็ม
ดับเบิลสมาร์ท
1 ปีเต็ม
จองวันนี้รุ่นจับแจก
มอเตอร์ไซค์1 คั
โอ้โหนะฮะแจกแหลกอย่างเดียว
น ค่ะ
<laughs> เอาฝาก FC นะครับ
ค่ะสำหรับ FC นะคะ ช่องทาง Facebook ของเรา ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะอยู่ด้านบนนะคะส่วนช่องทาง
ครับ
YouTube จะอยู่ด้านล่างนะคะและอีกหนึ่งช่องทางก็คือ
ครับผม
TikTok นะคะ
จ้ะ
ก็จะมี 2 ช่องด้วยกันคือ
ครับ
SCC Motor ภาษาไทยและ SCC Motor SK นะคะ และอีกหนึ่งช่องทางเป็นของ
จ่าเข้มรถซิ่งครับผ
โอ้โห
มนะฮะ อยากดูอันไหนก็ไปเลยครับนะ
ใช่ค่ะ
มองเดียวกันที่เดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะ
FC ชอบถามมาร้านเดียวกันบอ
ร้านเดียวกันเด้อ
กาใครก็เหมือนกันเงื่อนไขเดียวกันครับนะ
ค่ะ
พึงพอใจใครชอบใครเป็นพิเศษครับไปโลดนะครับนะชอบจ่ามาหาจ่าชอบน้องปลาไปน้องปลานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ชอบน้องนัทไปหาน้องนัทนะครับอยากซื้อกับน้องเอิญก็ได้น้องวายก็ได้ได้หมดครับนะทีมงานเดียวกันเรายินดีให้บริการทุกท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่างจังหวัดเดี๋ยวเราไปหาฮอดหัวกันในบ้าน
โอ้โห
ต้มไก่ไปรอเด้อต้มไก่เด้อ
<laughs>
<laughs> หยอกหยอกครับนะฮะให้มันเป็นขวดดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นขวดก็ไม่น่าถึง
อื
นะทีมส่งน่าจะเอาไปก่อน
ม
<laughs>
จ๋าชอบดื่มอ่ะ
นะมันทุกคนนะครับดื่มทุกบ้าน
<laughs>
ผ่อนคลายผ่อนคลายอย่าไปเครียดนะครับ
โอ้โห
ทำงานเหนื่อยทั้งวันแล้วนะครับอ่ะใครอยากได้คันนี้โทรหาเราสองคนเจ๊ปาจ่าเข้มจัดให้รับรถแน่นอน
แก้ ว